สำหรับใครที่สนใจอยากจะทำ Custom OS หรือว่าหา โอ เอส ที่มันเพิ่ม fps นะครับ คลิปนี้จะเป็นคำตอบทุกอย่างนะครับ เชิญรับชมไปเรื่อยๆครับ นี่ก็คือรายชื่อ โอ เอส ทั้งหมดและซ้ายมือเป็นพี่ฟรีของเราครับ คนที่ benchmark ทุกอย่างแล้วก็ค่าทุกค่าเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นมาให้เลยมีเยอะ เดี๋ยวเราไปกันเร็วๆนะครับ นี่เป็นรายชื่อเกมที่เขา test หนึ่งพันแปดสิบ พี กับ โฟร์ เค สีฟ้าๆนี่คือจะเป็น fps โดยเฉลี่ย สีเทาๆหน่อยก็จะเป็น fps หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนสีที่ขาวเลยก็ ศูนย์จุดหนึ่ง fps ยิ่งค่านี้เยอะเนี่ยจะทำให้เกม smooth แล้วก็ไม่ lag ส่วนใครที่อยากอ่านรายละเอียดตั้งค่า setting อะไรที่เขาทดสอบก็มีเยอะมากอ่ะลองมาอ่านกันดูครับ ละเอียดจริงคนนี้ อันนี้เป็นรายชื่อ setting ที่พี่ฟรีใช้ตอนที่ test setting นะครับ ก็ประมาณนี้เลย ต่อไปก็จะเป็นช่องของพี่ชายลิกเรานะครับ ก็ channel เป็นประมาณนี้อ่าเรามาดูคลิปวิดีโอที่เขา test กันก็จะมีหลาย โอ เอส มากครับอ่าอย่างที่ผมขึ้นมาให้ดูก็ไปดูในคลิปกัน เขา test ด้วยการเปิดลาวาค้างไว้เป็นเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วิแล้วก็ปล่อยให้มัน run เฟรมไปเรื่อยๆ ก็หน้าตาเป็นประมาณนี้ โอ เอส ก็เยอะเหลือเกินครับอ่ามาไล่ดู fps กัน ค่าสีฟ้านะครับจะเป็นค่าเฟรมเฉลี่ย ค่าสีส้มจะเป็นค่าเฟรม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่าสีเหลืองจะเป็นเฟรม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยนะครับ ค่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น้อยเนี่ยโอกาสกระตุกมีเยอะ ต่อไปเป็นการเอา โอ เอส ทุกอย่างเนี่ยมาตีกันเป็นกราฟนะครับ สภาพกราฟมันก็จะเป็นประมาณนี้เลย เยอะ รกไปหมดนะครับ แล้วก็นี่เป็น frame time นะครับ ที่ยิ่งน้อยเนี่ยยิ่งตอบสนองไว ยิ่งเยอะเนี่ยยิ่งเกมหน่วง นี่ก็คือค่าเฉลี่ย frame time ทั้งหมดนะครับ ว่าใคร frame time นิ่งกว่ากัน สำหรับช่องต่อไปพี่แดงนิสันนะครับ ก็ผมขอบคุณจริงๆครับ อันนี้จะเป็นหน้าตาช่อง สำหรับใครที่อยากได้คำอธิบายเพิ่มนะครับ พี่แดงเขาได้อธิบายไว้ในคลิปวิดีโอของเขาแล้วผมแปะลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ ก็ไปไล่อ่านกันดู สำหรับใครที่ใช้ Tweak เยอะๆ แล้วต้องมา reinstall Windows ใหม่ ผมขอให้คุณคิดอีกทีครับ หรือว่าคุณอยากจะใช้อยู่แล้ว ผมขอให้คุณคำนึงถึงเรื่อง virus malware spyware แล้วก็ bitcoin miner ที่มันติดมากับ โอ เอส นั้นๆ ก็ความเสี่ยงขึ้นอยู่กับคุณครับ ขอให้คุณโชคดีกับการทดลอง